ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นล็อกเป้า jarellquansah ติดลิสต์เสริมหลังบ้าน วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า รายงานโดยโจแอนนาเดลคาน แปลโดยหมี่เหลือง PODCAST ตลาดซื้อขายนักเตะยังคงร้อนระอุ ล่าสุดไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทีมแชมป์บุนเดสลีกาฤดูกาลล่าสุด ได้เพิ่มชื่อของ jarellquansah กองหลังดาวรุ่งจากลิเวอร์พูลเข้าในลิสต์ลับสำหรับเสริมแกร่งแนวรับ ข่าวนี้มาจากฟาบริซิโอโรมาโน คนวงในชื่อดังที่ออกมาเผยผ่าน X ว่า jarellquansah วัย ยี่สิบสอง ปี ถูกบรรจุไว้ในแผนการเสริมทัพ พร้อมกับโลอิกบาเดแนวรับจากเซบียา ต่อมาดีแอตเลติกก็ออกมายืนยันอีกเสียงว่าลิเวอร์คูเซ่นกำลังพิจารณายื่นข้อเสนอจริง และระบุว่าลิเวอร์พูลตั้งค่าตัวไว้มากกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์ ทำไมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นต้องการเซนเตอร์แบ็ก การย้ายทีมของโจนาธานทา ไปบาเยิร์นมิวนิกทำให้เลเวอร์คูเซ่นต้องหากำลังเสริมในเกมรับ โดยปัจจุบันพวกเขามีแค่ปิเอโรฮินคาปิ เอ็ดมอนด์แทปโซบา มาริโอเฮอร์โมโซ ชอนนูเอลเบโลเซียง แม้เพิ่งเซ็นทีมออมาน แต่เตรียมส่งยืมตัวในซีซั่นหน้าทำให้เอริกเทนฮากนายใหญ่คนใหม่ ต้องรีบหาแนวรับมาเสริมด่วน ฟอร์มควานซา ดาวรุ่งจากรั้วแอนฟิลด์ อายุ ยี่สิบสอง ปี ลงเล่นให้ลิเวอร์พูลฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ทับห้า ยี่สิบห้า นัด ตัวจริง สิบสาม นัด ผลงานเด่นในทีมชาติอังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด และเตรียมลง ยู ยี่สิบเอ็ด ยูโรฤดูร้อนนี้ Quansah เติบโตจากอะคาเดมีลิเวอร์พูลตั้งแต่อายุ ห้า ขวบ และถือเป็นทรัพย์สินล้ำค่าของสโมสร แต่ด้วยโอกาสลงสนามที่ยังไม่สม่ำเสมอ และความต้องการพัฒนาฝีเท้า การย้ายทีมอาจเป็นทางเลือกที่เขากำลังพิจารณา ค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่ ดิเมลและเดวิดลินส์รายงานว่าลิเวอร์พูลจะไม่พิจารณาขายนอกจากจะได้ข้อเสนอราว ห้าสิบ ล้านปอนด์ โรมาโนย้ำว่าการเจรจาเรื่องควานซาจะไม่เกี่ยวข้องกับดีลฟลอเรนเวิร์สที่กำลังจะปิดในอีกไม่ช้า อาจเปิดทางหากมีการเสริมแทน ลิเวอร์พูลคือมีข่าวสนใจดีนฮุยเซนก่อนเจ้าตัวเลือกเรอัลมาดริด และยังมีลิงก์กับโจเรลฮาโตของ อาแย็กซ์ นอกจากนี้ยังมีการเจรจาสัญญาใหม่กับอิบราฮิมาโคนาเต้ซึ่งใกล้หมดในปีหน้า และมีความคืบหน้าในทางบวก อย่างไรก็ตาม ลิเวอร์พูลจะไม่ยอมเสียทั้งควานซาและโจโกเมสพร้อมกัน แน่นอนเพราะเสี่ยงต่อความลึกของแนวรับ สรุป ควานซาอาจไปได้ไกล แต่หัวใจยังผูกพันแอนฟิลด์ไบเอิร์นล็อกเป้าดาวรุ่งหงส์แดง งานนี้ต้องลุ้นว่าเงินบวกโอกาสลงสนาม จะเพียงพอทำให้เจ้าตัวเปลี่ยนสีเสื้อหรือไม่